สวัสดีครับ ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ วันนี้ก็จะมาแนะนำไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้ที่นิยมใช้จัดสวนปลูกแล้วขายได้ ต้นที่ผมถ่ายให้ชมนี้นะครับ เขาเรียกว่าต้นซิลเวอร์โอ๊ค ต้นซิลเวอร์โอ๊คบางท่านก็เรียกว่าต้นโอ๊กนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ก็ได้นำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียเมื่อหลายปีที่แล้ว เป็นต้นไม้ที่ใบสวยงามนะครับ เป็นต้นไม้ที่ใบออกสีเงินเงิน เป็นต้นไม้ที่ใบสวย ไม้ลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีต้นซิลเวอร์โอ๊ก ต้นสนเกวาเลีย ซึ่งเป็นไม้ใบสวย แล้วต้นซิลเวอร์โอ๊กที่ผมถ่ายให้ชมนี้นะครับ เป็นไม้ที่ดอกเหลืองสวยงามมากนะครับ สมัยก่อนต้นซิลเวอร์โอ๊กก็เป็นไม้ที่ได้นำเข้ามาปลูกตามรีสอร์ทตามเพื่อประดับทำให้สวนสวยๆนะครับ แต่โดยคุณลักษณะต้นซิลเวอร์โอ๊กซึ่งเป็นไม้ที่ใบสวยงามปัจจุบันนี้ก็ได้พัฒนาเข้าสู่ไม้โครงการ ที่เขาเรียกว่าไม้โครงการก็คือไม้ที่ปลูกขึ้นมาแล้วนิยมใช้จัดสวนกันปริมาณมากๆ เขาจึงเรียกไม้โครงการ ต้นซิลเวอร์โอ๊กก็ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะครับ ผมก็มีพวกพวกมีเพื่อนๆทีมงานไปเก็บเมล็ดของต้นซิลเวอร์โอ๊กก็ประมาณเดือนธันวานะครับ เมล็ดก็จะแก่ เราก็ได้เก็บเมล็ดของต้นซิลเวอร์โอ๊กมาเพาะลงกระบะทรายกัน หลังจากได้ต้นกล้าที่งอกขึ้นมาแล้ว เราก็จะถอนขึ้นมาชำใส่ถุงดินกันนะครับ เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดแบบง่ายๆนะครับ ประโยชน์ของต้นซิลเวอร์โอ๊กบางท่านก็บอกว่าเป็นไม้ที่ปลูกขึ้นมาแล้วช่วยทำให้อากาศสดชื่นร่มรื่นเป็นไม้ฟอกอากาศ ส่วนเนื้อไม้ของซิลเวอร์โอ๊กก็เป็นไม้ที่มีลวดลายสวยงามเหมาะสำหรับการนำไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ปัจจุบันต้นซิลเวอร์โอ๊กก็เป็นไม้ที่นิยมนำไปจัดสวนตามร้านกาแฟตามรีสอร์ทตามสวนสาธารณะ หรือจะเป็นตามข้างถนนของหน่วยงานราชการก็ใช้กันปริมาณมากๆ เขาจึงเรียกว่าเป็นไม้โครงการ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจจะนำต้นซิลเวอร์โอ๊กไปปลูกนะครับ ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ แนะนำได้เลยนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้หลังจากปลูกขึ้นมาแล้ว เป็นไม้ที่ขายได้แน่นอน เป็นไม้ที่ปลูกง่าย ปลูกได้ทุกพื้นที่ในประเทศไทยเลยนะครับ เป็นไม้ที่ปลูกขึ้นมาแล้วไม่ต้องตัดยอดตัดแต่งกิ่งอะไรมากมายนะครับ เขาจะมีลักษณะต้นตรงๆขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ เป็นไม้ที่ใบมีเอกลักษณ์ ส่วนตัวผมเองก็ได้ปลูกซิลเวอร์โอ๊ก ไว้ในแปลงนะครับ ก็ได้ขุดขายกันเรื่อยๆ การขุดล้อม ย้ายต้นซิลเวอร์โอ๊กก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ขุดล้อมง่ายๆ ขุดล้อมง่ายๆนะครับ เป็นไม้ที่เปลือกหนา ขุดล้อมง่ายๆ ดูแลง่าย เวลานำไป ปลูกให้ลูกค้าไม่ค่อยมีความเสี่ยงที่ต้นไม้จะ เน่าเสียหายล้มตาย แต่ท่าน นักจัดสวนจึงนิยมนำต้นซิลเวอร์โอ๊กไปปลูกให้ ลูกค้า เพราะว่าหลังจากปลูกไปแล้วไม่ค่อยเสียหายนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใด อยากจะทราบข้อมูลวิธีการปลูกต้นไม้ชนิดนี้ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ อยากจะให้เพื่อนๆ พิจารณาดูนะครับ ต้นซิลเวอร์โอ๊กก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ เป็นตัวเลือกอยากจะให้ปลูกกัน ต้นไม้ชนิดนี้ก็ยังเป็นไม้ที่นิยมใช้จัดสวนอีกหลายปี ปลูกแล้วขายได้แน่นอน หนึ่งไร่จะปลูกประมาณสองร้อยต้นนะครับ หนึ่งไร่ปลูกได้ประมาณสองร้อยต้น ระยะเวลาการปลูกก็จะอยู่ประมาณสามปีนะครับ สามปีต้นไม้ก็จะขึ้นอยู่ประมาณหน้าหกนิ้ว หน้าหกนิ้วก็เป็นไม้ที่ กำลังจัดสวนสวยนะครับ แต่บางท่าน ไม่รีบร้อนก็ปล่อยให้ต้นไม้ขึ้นหน้าเจ็ดหน้าแปด ก็จะได้ราคาที่ดีเลย ถ้าเรารอไหวนะครับ ไม้หน้าแปดเป็นไม้ที่ราคาดี ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใด อยากทราบข้อมูลวิธีการปลูกต้นซิลเวอร์โอ๊กก็โทรมาสอบถามพูดคุยกัน ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ ยินดี ให้ข้อมูลจากประสบการณ์ในการปลูกต้นไม้มาหลายปีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม มีความสุขที่ได้ปลูกต้นไม้ มีความสุขที่ได้เห็นต้นไม้ของท่านเจริญเติบโต ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ